พี่แม็กอะพี่แม็กพี่แม็กพูดถึงเลยอะ
แม็กเหรอ
เอาสักเอาสักหน่อยไหมล่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมี
อ่ะขอให้ให้แม็กพูด
มีอะไรที่ไหน
อ่ะพวกคุณพูดถึงพี่แม็กกันหน่อยสิ
ถึงตัวเองให้แม็กพูดถึงตัวเองหน่อย
เป็นคนเงียบๆรักเพื่อนครับ
เหรอ
รักเพื่อนอย่างเดียวจริงเปล่าวะ
รักเพื่อนจริงป่ะรักเพื่อนอย่างเดียวอะ รักเพื่อนหรือรักแฟนมากกว่ากัน
เออ ธรรมดามาซ้อม
เอาดีๆเอาดีๆ
มันคนละแบบ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ก็ตอบ safe เหลือเกิน
แล้วรักแบบไหนมากกว่า
เออ
เอาให้ตายอ่ะ พอครับไม่ต้องไม่ต้องตอบครับไม่ต้องตอบแล้วครับ
มีมีดกวนจุ้มอยู่นั่นน่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้อยู่อุตรดิตถ์นะครับผม
อ๋องั้นสิ่งที่คุณพูดไปก็คงไม่ถึงเขาหรอกค่ะคุณพูดได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
พูดไปเลย
เฮ้ยมีเรื่องอื่นดิ
อ่ะละครเวทีเป็นยังไง
เออดีไหมล่ะ
การซ้อมเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ละครเวทีเป็นยังไงก็สนุกดีครับผมผมว่าผมมาเหมือนเหมือนมาพักร้อนมาผ่อนคลาย
อืม
มาแล้วก็มาดูพวกนี้เล่นตลกกัน
อุ๊ย
ชอบ
โอ้โห
คำว่าพวกนี้คือใครอ่ะ
พวกนี้ก็ไอ้พวกเมฆดำอ่ะ
พวกเราอะนะ
แฟนคลับต้องรู้อยู่แล้วแหละ
ไม่เอานะ
ใครคือเมฆดำกันบ้าง อ่ะแล้วแต่ละคนรู้สึกยังไงกับพี่แม็กซ์บ้างคะ
ก็อย่างอย่างอย่างที่เคยได้บอกไปว่าเวลาเราเข้าฉากกันเนี่ยพี่แม็กซ์จะเป็นคนหนึ่งที่ยิงมุกออกมาในช่วงเวลาที่ไม่ควรยิงหรือเรียกง่ายๆว่าจังหวะนรก
อ่า
แบบเขาจะจบกันอยู่แล้วจะปิดอยู่แล้ว
จังหวะแอร์แอร์กำลังดังๆอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ลองดู
แอร์กำลังดังๆอะไรนะ
ยกตัวอย่างมามุกหนึ่ง
โอ้โหยากอ่ะมัน เล่นมุกแบบแม็กยากนะ
จังหวะแม็กไม่ได้ทำกันง่ายๆนะฮะ
ใช่
คือแบบ ไม่คือแบบจังหวะที่เราควรจะจบได้แล้ว
มัน จังหวะที่มันจบไปแล้วอ่ะแม็กจะแบบมาอีกดอกน่ะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วทุกคนก็จะหันมา
เออ ก็มึงเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนอย่างนี้ ทุกคนจะเอ็น
คือเป็นคนจังหวะอักเสบ
อักเสบพอสมควร
อะไรอะไรคะ
นี่ไงอาจจะอักเสบ
มาจากแง่ครับมาจากแง่
อักเสบยัง
โบโบรู้สึกยังไงกับพี่แม็กซ์บ้างคะ
เออ
โบไม่มีความรู้สึก
โอ้ โหไม่รู้สึกอะไรกับพี่แม็กเลยว่ะโบเป็นคน
ตอบ ตอบดีๆนะโบช่องเดียวกันนะ
เอาแล้วไง
นี่
เออ
เอาช่องมาผูก
ไม่ก็ก็ถ้าโบตอบอะไรดีๆ เดี๋ยวโบก็จะ
อ๋อ
แล้วโบรู้สึกยังไง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
โบรู้สึกยังไงกับ
ไม่ก็คือโบโบรู้จักกับพี่แม็กมานานแล้วตั้งแต่อยู่ช่องเจ็ดด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะรู้ว่าพี่แม็กเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
อืม ค่ะ
ฮะ
อืม
แล้วก็พี่แม็กก็จะเป็นคนแม่นบท ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาซ้อมโบไม่เคยเห็นพี่แม็กถือบทเข้าไปเลย
เหรอ
ใช่แล้วเข้าไปก็จำไม่ได้
แต่ก็พูดผิดออกมา
วางวางบนโต๊ะตลอดไม่เคยถือ
วางบนโต๊ะแล้วถึงเวลาก็จะบอกว่าโบ ดูหน่อยดิ
เออ
อะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่เคยถือบทเข้ามา